แต่ก่อนไม่เคยคิดนะครับว่าทำสวนจะมีรายได้เยอะขนาดนี้นะครับ ผมแค่ถ่ายคลิปมะละกอนะครับ แต่ยอดออเดอร์สั่งมะละกอผมเยอะมาก ตอนนี้มะละกอสุกแทบไม่ทันนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดไอเดียการทำสวนแบบผสมผสานนะครับ สวนผสมผสาน สวนที่ทำแล้วมีรายได้หมุนเวียนตลอดทุกวันนะครับ มีรายได้ทุกวันนะครับ มีรายได้แบบไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันนะฮะวันนี้ผมมาพร้อมกับอากาศสบายมากเลยนะครับ ว่ามีลมเย็นสบายนะฮะวันนี้เหมือนฝนจะตกนะฮะก็เลยมาทำคลิปก่อนที่ฝนจะตกนะ ถ้าเกิดมีฟ้าร้องฝนตกเนี่ย ขออนุญาตหยุดทำคลิปนะครับ ก็แนะนำว่าถ้าเราอยากจะทำสวนนะครับ ถ้าเราอยากจะทำสวนเนี่ย ผมแนะนำให้ทำสวนแบบผสมผสานให้มีรายได้ที่หลากหลายนะครับ และมีรายได้หลายทางนะครับ ดีกว่าเราทำอย่างเดียวนะครับ ยังไงครับคุณผู้ชมนะ เหมือนกับที่ผมทำคลิปทุกครั้งเนี่ย จริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าเอ่อทำคลิปลง YouTube เนี่ยมันจะมีรายได้นะ ผมไม่เคยคิดมาก่อน แรกๆผมก็ทำทำไปเรื่อยๆนะ เหมือนเห็นเพื่อนเขาทำเราก็อยากทำนะครับ แต่ทีนี้พอเราทำไปเรื่อยๆทำไปทำไป ผมก็ถ่ายมะละกอต้นเตี้ยๆแบบนี้นะครับ เป็นมะละกอพันธุ์เตี้ยชุมแพนะครับ ก็ต้นเขาจะเตี้ยแบบนี้เท่าๆกับหน้าอกเรานะครับ แต่เขาให้ลูกดกมากนะฮะ ผมก็ปลูกสลับกับต้นมะพร้าวนะ หลักๆผมก็เล่นมะพร้าวแหละนะ แรกๆผมก็เล่นมะพร้าว แต่เผอิญว่าผมตอนไปเจอพันธุ์นี้มาเนี่ย รู้สึกว่าชอบ ชอบโดยด้วยความที่เขาต้นเตี้ยและลูกเขาดกนะฮะ มันก็เลยเกิดความชอบว่าเอออยากปลูก อยากปลูกแบบนี้นะฮะ ผมก็ทำคลิปลง YouTube แบบนี้นะฮะ เกือบทุกวันนะครับ ก็ทำคลิปแบบนี้ มีเพื่อนๆจากช่อง YouTube นะครับ ช่อง YouTube ทางเพจ ทาง Facebook ทักมาซื้อมะละกอวันหนึ่งหลายร้อยคนนะครับ แต่ก่อนวันหนึ่งหลักสิบนะฮะ ตอนนี้วันหนึ่งหลายร้อยคนนะครับ ในการทักมาซื้อ มาซื้อไม่ได้ซื้อมะละกอนะครับ ไม่ได้ซื้อมะละกอเป็นลูกสุกลูกดิบนะ ผมขายเมล็ดพันธุ์นะครับ ผมปล่อยให้มะละกอสุกแล้วก็ขายเมล็ดมะละกอนะครับ ขายง่ายๆครับ ก็คือเอ่อขายเมล็ดก็คือหนึ่งร้อยเมล็ดต่อหนึ่งร้อยบาทนะครับ หนึ่งร้อยเมล็ดต่อหนึ่งร้อยบาท ค่าส่ง อี เอ็ม เอส สี่สิบ บาท ก็จะรวมเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งซองนะ ถ้าเกิดสั่งสองทอง สองซองก็สองร้อยบาท ค่าส่งสี่สิบ ก็เป็นสองร้อยสี่สิบ สามซองสามร้อย ค่าส่งสี่สิบ เป็นสามร้อยสี่สิบ ห้าซองห้าร้อย บวกค่าส่งสี่สิบ บาท ก็ห้าร้อยสี่สิบ อ่า ถ้าสิบซองก็ หนึ่งพัน ค่าส่งก็สี่สิบ บาทเหมือนเดิมครับ เป็น หนึ่งพันสี่สิบ บาทนะครับ ก็แบบนี้ทุกครั้งนะฮะ ที่มาถ่ายคลิปก็จะแนะนำวิธีการว่าถ้าเกิดใครสนใจมะละกอเชื่อไหมครับ มีออเดอร์สั่งมะละกอเนี่ยสั่งเม็ดมะละกอจากผมเนี่ยวันหนึ่งเป็นร้อยๆรายเลยนะครับ วัน วันหนึ่งเป็นร้อยๆนะครับ บางคนทักมา ทักมาถามแต่ก็ยังไม่ได้โอนไม่ได้จองก็โอเคตัดไปนะฮะก็วันหนึ่งก็ทักมา ตอนนี้หลักร้อยแต่ก่อนหลักสิบนะแต่ก่อนสิบ ยี่สิบ สามสิบคน เดี๋ยวนี้ทักมาเป็นร้อยนะครับ ต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่า เม็ดมะละกอผมสุกไม่ทันนะ เม็ดมะละกอสุกไม่ทันนะครับมะละกอสุกไม่ทันก็เลย เมล็ดก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ตากเมล็ด ให้แห้งอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันให้มันแห้งถ้าเราส่งแบบไม่แห้งเนี่ยมันจะเน่านะครับเพราะนั้นต้องให้มันแห้งให้มันให้มันพร้อมที่จะส่งผมถึงจะส่งของนะ ก็มีเพื่อนๆที่ทักมาแล้วก็จองผมก็พยายามส่งให้ตามคิวไปนะฮะ ก็ทยอยจัดส่งให้ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ สามถึงห้า วันก็น่าจะจัดส่งได้นะครับอันนี้บอกผ่านทางช่อง YouTube เลยนะครับว่าทุกคนที่โอนมาเนี่ย ผมจะจัดส่งให้ทุกคนนะครับแต่ก็ใครโอนก่อนก็ผมจะเรียงคิวไว้ให้เลยส่วนใครที่เพิ่งโอนก็อาจจะรอ สี่ห้า วันให้เมล็ดมะละกอแห้งก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดว่า มันสุกไม่ทันจริงๆผมก็จะอาจจะงดรับออเดอร์นะครับแต่ถ้าตอนนี้ก็ยังรับเรื่อยๆนะครับใครที่สนใจสั่งหรือสนใจจองไว้ก็ใช้คำว่าจองนะครับผมขอใช้คำว่าจองนะถ้าท่านที่รีบก็ไม่ต้องมาจองนะครับเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆ ผมขอใช้คำว่าจองก็แอดไลน์มาที่เบอร์ผมนะครับศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปดครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด แอดไลน์เบอร์โทรผมเข้ามาแล้วก็ทักว่าสนใจเมล็ดพันธุ์มะละกอต้นเตี้ยชุมแพนะฮะ แล้วผมจะเล่าให้ฟังต่อนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ว่าเออมัน เอ่อด้วยความที่ว่ามีคนสั่งออเดอร์มาเยอะมากจนที่ผม เอ่อรอมะละกอสุกไม่ทันเนี่ยผมก็ไปหาเพื่อนที่ทำด้วยกันนะเขาก็มีสวนมะละกอเหมือนกันคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่า มะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยแบบนี้ณตอนนี้ขาดตลาดและหายากมากต้นกล้านะฮะแต่ก่อนซื้อกันต้นละสิบยี่สิบบาทตอนนี้ต้นกล้าเขารู้สึกว่าจะแพงขึ้นนะครับแล้วมันไม่มีออเดอร์ด้วยผมไปขอ ขอต้นพันธุ์จากจากเพื่อนที่ทำสวนด้วยกันแบบนี้เนี่ย มันไม่พอนะฮะมันไม่มีแล้วอีกอย่างคือ ของเขาเนี่ย ของเขาข้อเสียนะครับคือเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปลูกมะละกอพันธุ์เดียวเหมือนกับผมนะเขามีสวนเยอะแล้วก็มีเพื่อนที่ทำสวน รวมไปถึงเอ่อ เอ่อร้านกล้าพันไม้เนี่ยที่ปลูกมะละกอต้นเตี้ยแบบนี้เนี่ยมันจะมีมะละกอต้นใหญ่ต้นสูงมะละกอดำเนินมะละกอแขกดำมะละกอ เอ่อฮอลแลนด์อะไรแบบนี้นะฮะเขาก็ปลูกไปด้วย แล้วก็เพาะเมล็ดขายไปด้วยอันนี้ผมบอกเลยข้อเสียนะครับ ข้อเสียคือมันกลายพันธุ์ครับคุณผู้ชม อันนี้ผมฟังจากปากที่สวนเลยนะที่เขาทำที่เขากล้าพันธุ์ขายอะไรแบบนี้ มันกลายพันธุ์ครับมันจะไม่ได้มะละกอต้นเตี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าแบบนั้นนะครับมันจะได้มะละกอที่อาจจะเป็นต้นสูงอาจจะมีแขกดำมาปนอาจจะมีฮอลแลนด์มาปนอะไรแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับที่มันกลายพันธุ์คือนกนะครับแมลง แมลงเนี่ยแมลงสำคัญเลยนะ คือแกเกสรของดอกไม้ที่แมลงมันไปเกาะแล้วมันไปผสมพันธุ์ให้เราเนี่ยนะครับมันทำให้ ไอ้ต้นมะละกอเรามันกลายพันธุ์ได้เออผมก็เพิ่งรู้นะนี่เป็นความรู้ใหม่เลยนะผมไปคุยกับเขาแล้วผมก็ได้ไอเดียเฮ้ยมันจริงเหรอมะละกอจากต้นเตี้ยๆ เวลาผ่าลูกไปหว่านเมล็ดมันอาจจะไม่เตี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันอาจจะมีต้นสูงต้นใหญ่กลายพันธุ์เป็นฮอลแลนด์เป็นแขกดำที่มันต้นใหญ่ต้นสูงอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือข้อเสียของการปลูกมะละกอ หลายหลายชนิด ใกล้กันนะครับในพื้นที่แอเรียใกล้ๆกันแต่โชคดีของผมนะครับผมโชคดีว่าผมทำสวนกลางทุ่งนานะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยนี่คือกลางทุ่งนาซึ่งมันไม่มีสวนเลยแถวนี้มันมีแค่ แค่ของผมที่เดียวนะครับ มันมีแค่สวนผมที่เดียวกลางทุ่งนาแล้วผมก็ปลูกแค่พันธุ์เดียวก็คือพันธุ์เตี้ยชุมแพเท่านั้นนะฮะดังนั้นการผสมเกสรของแมลงที่มันบินมาเกาะดอกเอ่อดอกการอะไรของเกสรของเขานะตามทฤษฎีตามปฏิบัติอะไรของเขานะ มันก็เลยมีโอกาสโชคดีว่ามะละกอของเราเนี่ยโอกาสกลายพันธุ์จะน้อยมากนะครับจะเป็นต้นสูงใหญ่เนี่ยน้อยมากนะ และที่สำคัญคือ ถ้าคุณไปซื้อที่ตลาดคุณก็จะมีความเสี่ยงเหมือนที่ผมบอกนะครับว่ามะละกอมีโอกาสกลายพันธุ์นะคุณบอกว่าเขาอาจจะบอกว่ามะละกอพันธุ์พันธุ์เตี้ยชุมแพหรือพันธุ์เตี้ยอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่พอเราไปหว่านไปปลูกจริงเนี่ยมันมีโอกาสกลายพันธุ์เป็นต้นสูงก็ได้นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับมีโอกาสนะอันนี้ผมคุยจากสวนจริงที่เขาทำจริงที่เขาเพาะเมล็ดลงเพื่อ เพื่อชำใส่ถุงขายอะไรแบบนี้นะผมไปยืนคุยกันเป็นชั่วโมงเลยแหละเรื่องพวกนี้นะก็เลยเออได้ความรู้มาก็ดีนะเราได้ความรู้มาเราจะได้รู้ว่าถ้าเราเล่นมะละกอต้นเตี้ยเนี่ยผมจะไม่เอามะละกอพันธุ์อื่นมาปลูกเลยเดี๋ยวมันจะกลายพันธุ์เป็นต้นสูงเพราะนั้นโชคดีที่สวนผมมีแค่มะละกอเตี้ยชุมแพแค่นั้นถือว่าผมโชคดีมากนะฮะที่เลือกลงปลูกอย่างเดียวไม่ได้ปลูกมะละกอพันธุ์อื่นมาผสมเลยนะครับ ก็โอเคนะก็โอเคถือว่าโชคดีนะฮะถ้าเกิดว่าปลูกเยอะๆหรือว่ามีสวนข้างๆปลูกมะละกอพันธุ์อื่นด้วยเนี่ย มะละกอเราก็มีโอกาสที่จะกลายพันธุ์นั่นเองนะครับอันนี้เล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์นะครับเพราะนั้นท่านที่สนใจเมล็ดพันธุ์มะละกอต้นเตี้ยชุมแพก็ก็ยังพอรับออเดอร์ได้อยู่นะครับก็ทักมาได้นะฮะที่หมายเลข ไอ ดี ไลน์นะฮะทาง ไอ ดี ไลน์ ทักไลน์กันนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด แอดไลน์แล้วก็ทักมาว่าสนใจเมล็ดพันธุ์มะละกอต้นเตี้ยชุมแพนะครับผมจะได้รับออเดอร์ที่ไลน์เหตุผลที่รับออเดอร์ที่ไลน์นะครับเพราะว่ามันคุยกันง่ายกว่าคือคุณสามารถส่งที่อยู่ของคุณมาทางไลน์ได้แล้วก็ผมก็ส่งเลขที่บัญชีทางไลน์แล้วคุณก็โอนส่งส่งสลิป แจ้งว่าโอนแล้วอะไรแบบนี้มันจะง่ายนะครับถ้าไปจดเบอร์โทรศัพท์ผมไม่ถ้าไปจดที่อยู่อะไรต่างๆเนี่ยผมบอกเลยผมไม่มีเวลาขนาดนั้นที่จะไปนั่งรับออเดอร์ผ่านโทรศัพท์ไม่ต้องโทรมานะแอดไลน์มาคือเวลามันเยอะเยอะก็จริงครับแต่ผมก็ทำงานหลายอย่างไม่มีเวลามารับออเดอร์ผ่านทางโทรศัพท์นะมีบางท่านก็โทรมาผมก็แนะนำให้แอดไลน์เหมือนเดิมนะฮะ ก็ถ้าเกิดทำไม่เป็นก็ให้ลูกหลานทำให้ก็ได้นะครับ ให้คนที่เขาทำเป็นทำให้แอดไลน์มาแล้วก็ทักมาได้เลย ยินดีต้อนรับ ทุกท่านเป็นเพื่อนกันทางไลน์นะครับ แล้วก็มีอะไรก็เราจะได้แนะนำการปลูก การปลูกนี้ผมแนะนำไปทางซองซองเมล็ดพันธุ์อยู่แล้วนะครับ วิธีการปลูกแบบง่ายๆ เอาแบบ แนะนำง่ายที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดไปแช่น้ำอุ่นไปไปห่อผ้าแช่น้ำอุ่นแล้วไปอบไปอะไรเนี่ย ผมดูว่ามันจะยุ่งยากสำหรับคนที่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็น ก็เลยไม่แนะนำตรงนั้น ก็แนะนำหยอดใช้วิธีการหยอดนะฮะ หยอดใส่หลุมใส่ถุงชำนะฮะ แบบนั้นก็ง่าย หรือว่าหยอดใส่ตัวเพาะชำอะไรแบบนี้ มันก็ ก็ง่ายก็สะดวกนะครับ ก็จะแนะนำไปนะฮะ แล้วจะมีคลิปสอนการปลูกสอนการทำอะไร ถ้าผมปลูกเองทำเองเนี่ย ผมก็จะทำคลิปให้ทุกท่านได้ได้ชมไปด้วยนะ จะได้มีความรู้ไปด้วยกันนะ จะได้แนะนำไอเดียการปลูกไอเดียการดูแลอะไรต่างๆเนี่ย ก็ติดตามดูที่คลิปไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ อย่างที่บอกนะครับ มะละกอต้นเตี้ยชุมแพแบบนี้นะครับ ตอนนี้หายากมาก หายากมาก สาเหตุเพราะว่ามันกลายพันธุ์จากต้นเตี้ยอาจจะเป็นต้นสูงเพราะว่าการผสมเกสรของแมลงอะไรพวกนี้ เขาไปปลูกใกล้กับต้นมะละกอพันธุ์อื่นเยอะอะไรแบบนี้ ปลูกเล่นปลูกปนกันไปแบบนี้ โอกาสมันก็เลยกลายพันธุ์นะครับ เพราะนั้น โชคดีสวนผมปลูกพันธุ์เดียวอย่างเดียวคือไม่ได้ปลูกมะละกอพันธุ์อื่นเลย ผมปลูกแค่เตี้ยชุมแพนะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคดีเออนะ เมื่อวันก่อนเองนะเพิ่งไปคุยกันเมื่อวานนะเย็นเมื่อวานก็เพิ่งคุยกันก็เออ มันก็ได้ความรู้มาแบบหนึ่งดีนะที่เราไปคุยกับเขาแล้วก็ได้ความรู้มาว่าเขากลายพันธุ์แล้ว จากต้นเตี้ยก็มีต้นสูง มันเห็นนะครับ เวลาเราหว่านเมล็ดไปเนี่ย เวลาเราจะคัดแยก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 มาลงถุงชำหรือแยกไปปลูกเนี่ย ถ้าถ้าถ้าเป็นมะละกอต้นเตี้ยเนี่ยต้นเขาจะเตี้ยตั้งแต่เขายังเด็กอยู่เลยนะครับคุณผู้ชม ต้นเขาจะเตี้ยตั้งแต่เขายังเด็กอยู่เลย ถ้ามันต้นสูงเนี่ย เขาจะสูงกว่าเพื่อนหน่อยนึงอ่าสังเกตง่ายๆนะครับ ต้นเขาจะสูงกว่าเพื่อนหน่อยนึง นั่นคือเขากลายพันธุ์นะครับ อันนั้นก็ มีความเสี่ยงนะ ถ้าไปสั่งจากพวกที่เราไม่รู้จักอะไรแบบนี้ก็มีความเสี่ยง แต่ถ้าให้ดีก็ ก็ให้น่าเชื่อถือก็มีต้องมีต้นจริงให้คุณได้ดูแบบนี้นะครับ ผมก็พยายามมีต้นจริงต้นโชว์แบบนี้ให้ให้ดู แล้วก็ อาจจะต้องรอนะครับ อาจจะต้องรอนานหน่อยสำหรับท่านที่สนใจเมล็ดพันธุ์ มะละกอเตี้ยชุมแพ เพราะว่าตอนนี้ออเดอร์มาเยอะมาก วันหนึ่งมีรายได้เข้า สามสี่ พันนะครับ ต่อวันจากเม็ดมะละกออย่างเดียวเนี่ย เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะ เดือนหนึ่งมีรายได้หลายหมื่นนะครับ ไม่เคยคิดว่าจะปลูกมะละกอแล้วจะมีรายได้ เยอะขนาดนี้ แต่ก่อนคิดแค่ว่าปลูก สวยงาม ปลูกสวยงาม แล้วก็แบ่งขายลูกดิบ นะ ก็ได้ขายเป็นชั่งกิโลขายเนาะแต่ก่อน ลูกสุกก็ ลูกไหนสวยก็ สามสิบสี่สิบ บาท ลูกไหนไม่สวยเล็กๆก็ สิบยี่สิบ บาทอะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ได้กำไรไม่ได้เยอะ แต่ตอนนี้ นะครับ ขายเมล็ดพันธุ์ได้กำไรวันหนึ่ง ยอดโอนเข้าบัญชีนะครับ บางวัน ห้าพัน บาทนะครับ สามถึงห้าพัน บาทแล้วนะครับ ยอดต่อวันคนละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทเนี่ยมา โอ้โห เกือบร้อยๆคนนะต่อวัน ลองคูณดูนะฮะ ก็บางวันก็ได้เยอะนะครับ ลองไปคูณเดือนดูนะ ผมว่าไปดูมันน่าจะทะลุหลักแสนนะครับ รายได้จาก มะละกอต่อเดือนนะครับ ก็โอเคนะ ระหว่างที่ผมรอมะพร้าวโต ระหว่างผมรอมะพร้าวโตผมก็ได้ จากมะละกอไปก่อน นี่คือไอเดียการทำสวนครับ ทำให้มันหลากหลาย วันดีคืนดีนะฮะ วันดีคืนดี เอ่อ สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันแตกต่าง เหมือนผมว่ามะละกอต้นเตี้ยแบบนี้มันก็ยังแตกต่างนะ แต่ในอนาคตมันอาจจะเยอะก็ได้ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ตอนนี้คือผมมองว่ามันแตกต่างจากสวนอื่น มันดูสวยนะ ไปปลูกอยู่ข้างบ้าน ไปปลูกอยู่หน้าบ้าน ใครเห็นก็ทักครับ ใครเดินมาเห็นก็ทัก เหมือนที่ผมลง Facebook ลงเพจ หรือลงช่อง YouTube อะไรเงี้ย ทุกคนก็ทักมาว่ามะละกอสวยจังเลย มะละกอน่ารักจังเลย มีความน่าสนใจ อยากได้เมล็ดพันธุ์จังอะไรแบบนี้ นี่คือมันมีความน่าสนใจ ถ้าเขาไม่สนใจเขาไม่ทักมาถาม ไม่ได้ทักมาถามอย่างเดียวนะครับ ทักมาขอซื้อเมล็ดพันธุ์ไม่เชื่อคุณลองไปดูคอมเมนต์ที่ช่อง YouTube ได้นะครับว่าเยอะมากนะฮะ ทักมาแล้วผมก็แนะนำให้แอดไลน์เบอร์ผมนี่แหละฮะ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด เบอร์โทรผมเลยนะครับ เป็นเบอร์ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก แปด แล้วก็ทักมาว่าสนใจเมล็ดพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพ เป็นมะละกอต้นเตี้ยชุมแพ เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทักกลับไปนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวคุยกันทางไลน์นะครับ ทีนี้เดี๋ยวขอให้เดินชมสวนหน่อยนึง วันนี้กลัวฝนตกนะฮะ คือหลังจากคุยเสร็จเนี่ยผมก็จะพยายามพาชมสวนนะฮะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศที่สวนหน่อยนึงนะฮะ เอ่อ เนี่ยนะฮะ เป็นบรรยากาศ ด้านหลังสวนนะครับ อันนี้เป็น ฝรั่งนะครับ ฝรั่งกำลังออกลูกนะฮะ โซนนี้เป็นโซนมะนาวนะครับ ภาพอาจจะไหวๆหน่อยนึงนะครับ ผม ผมถ่ายแบบถือโทรศัพท์ถ่ายไม่ได้มีการสะเทือนกันสั่นอะไรนะฮะ ก็เดี๋ยวจะปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับการถ่ายภาพอาจจะไม่นิ่งนะฮะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วย นี่เป็นมะละกอ เอ้ยไม่ใช่มะละกอ นี่เป็นมะนาวนะครับ เอ่อ มะนาวผมที่ปลูกเนี่ยเป็นมะนาว ไร้เมล็ดนะครับ ไร้เมล็ด น้ำเขาจะดีมากเลย นี่ผม ผมก็สั่งมาจาก ทางเพจทางสวนที่เขาทำ YouTube เหมือนกันนะ สั่งมาจากโซนภาค โซนภาคเหนือนะฮะ จำไม่ได้แล้วว่าที่ไหน เพราะปลูกมาก็ นานแล้วก็เลยจำไม่ได้นะครับ ก็โอเคนะครับ วันตอนที่เขาลูกดกๆเนี่ย เต็มต้นเลยนะฮะ อันนี้ ปลูกแค่สิบต้นนะครับ เหลือกิน เหลือกินแบ่งญาติแบ่งขาย นะ มะนาวแค่สิบต้นนะ ไม่ได้ปลูกเยอะ ถ้าปลูกเยอะกลัวดูแลไม่ไหวนะฮะ จริงๆ ผมยังไม่มีเวลาทำนะ ทำกิ่งตอนขายเนี่ย เขาขายกิ่งละร้อยบาทนะ ผมก็สั่งเข้ามากิ่งละร้อย นี่ถ้าเกิดตอน ตอนขายทั้งหมดเนี่ยนะฮะ ผมว่าได้เป็นพันกิ่งนะ ต้นหนึ่งนี่ได้ประมาณร้อยกิ่งได้นะ ดูจากแขนงที่ออกมาแบบนี้นะ สามารถ สามารถตอนได้หมดเลย เดี๋ยวมีเวลาจะทำ จะทำแล้วก็จะลงช่อง YouTube แบบนี้แหละ ขายผ่าน YouTube แบบนี้ ขายเมล็ดพันธุ์มะละกอยังขายได้นะ มะนาวก็อาจจะมีโอกาสขายได้ แต่อย่าเพิ่งสั่งมานะครับ ยังไม่มีเวลาทำ นะ ต้องหาคนมาช่วยนะฮะ ทำกิ่งกิ่งตอนต้องหาคนมาช่วยนะ แล้วผมจะ จะทำอยู่นะ มันก็ต้องตอนขายไปด้วย ถ้าเปิดเกิดปล่อยให้มันโตไปเรื่อยๆ มันจะต้นสูงใหญ่ ซึ่งผมก็ไม่อยากให้มันสูงใหญ่ มันจะแย่งอาหารแย่งแดดแย่งอะไรกันเนาะ โดยบ่อที่ผมปลูกมันก็ไม่ได้ไกลกันด้วย นะ วันนี้ก็จะโชว์หลักๆมีมะละกอ มะนาว มะนาวผมยังไม่ค่อยได้พูดถึงเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันโตเต็มที่นะ ลูกใหญ่ๆ เดี๋ยวผมจะปาดให้ดูว่าไร้เมล็ดแบบไหนนะ แล้วก็ ไร้เมล็ดแบบไหน แล้วก็น้ำเยอะแบบไหนจะบีบให้ดูเลย คือตำส้มตำอร่อยมาก แล้วก็คุ้มลูกนึงเนี่ยน้ำเยอะ คือถ้าน้ำมันเยอะแล้วมันตำส้มตำอร่อยไม่ขมไม่อะไรเนี่ย มันโอเคเลยนะ ซึ่งแฟนเราเนี่ยเป็นคนชอบทำส้มตำกินอยู่แล้วนะครับ เขาก็จะใช้ตรงนี้ไปแล้วเขาบอกว่าโอเค ใครมาเห็นก็ชอบ แม่ยายมาทำกับข้าวใช้มะนาว ที่สวนผมนะ ชอบเก็บกลับไปกินที่บ้านเยอะกันเลยนะฮะ เพราะว่า ใครเห็นก็ชอบนะฮะ เพราะว่าน้ำเยอะลูกใหญ่นะ น้ำเยอะลูกใหญ่นะ ใครเห็นก็ชอบน่าสนใจอะไรแบบนี้นะ ก็โอเค ผมปลูกแค่สิบต้นนะครับ ปลูกแค่สิบต้นเนี่ยถ้าเป็นสวนใหญ่เขาปลูกเป็นร้อยต้นนะ เป็นร้อยเป็นพันต้น แต่เราแค่สิบต้น เพราะว่า ตอนแรกที่ปลูกก็คือตั้งใจปลูกแค่ พอได้กินนะฮะ จุดประสงค์ก็คือปลูกแค่พอได้กิน ไม่ได้หวังขายเลยนะ แต่ก็ อ่ะถ้าทำคลิป YouTube ไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสได้ขายแล้วผมดูเหมือนเม็ดมะละกอผมตอนนี้ออเดอร์มาก็ สั่งจองกัน ต่อคิวกันแทบนะ ส่งแทบไม่ทัน เพราะว่าผมต้องรอให้เมล็ดพันธุ์มันแห้งก่อน ถ้ามันไม่พร้อมส่งจริงๆเนี่ยผมก็ไม่ส่งนะครับ ต้องขออภัย ท่านที่ สั่งจองมานะฮะ ก็อาจจะช้าหน่อยแต่ก็ได้ทุกคนผมให้ทีมงานเข้า list รายละเอียดคนจองคนอะไรลงกระดาษเรียบร้อยแล้วว่าใครส่งใครแล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กเป็นรายชื่อไปนะฮะ แต่ในอนาคตก็จะปรับปรุงเข้าสู่เทคโนโลยีการเก็บเงินปลายทาง ในอนาคตจะทำให้นะ มีลูกค้าทักมาว่ามีเก็บเงินปลายทางไหม ก็ในอนาคตจะหาวิธีการทำ คือยังไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะ ผมก็ทำสวนแบบโดดๆ ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนึงอะไรนี้ การขายเทคนิคการขายอะไรยังไม่เป็น <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวในอนาคตจะปรับปรุงวิธีการนะฮะ หาวิธีการปรับปรุงหาวิธีการทำ นี่เป็นมะนาวนะฮะ เออ นะ ก็น่ารักดีนะฮะ ก็ช่วงเย็นพ่อตาก็จะมาช่วยนะครับ พ่อตาก็มาให้อาหารปลาตรงนี้ ก็ช่วยกันทำเป็นครอบครัวนะครับ กลางวันพ่อตาก็จะอาจจะไปทำงานของแกนะ ช่วงหัวเย็นหัวค่ำกับช่วงเช้าแกจะมารดต้นไม้ช่วย แล้วก็ ให้อาหารปลาให้อาหารน้องหมาอะไรพวกนี้ก็ช่วยกันทำ ผมว่างผมก็มาช่วยกันนะ ทุกคนช่วยกันที่สวนนะครับ อ่า ก็มาให้อาหารปลาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นตัว ตัวบ้านสวนนะฮะ เราก็ทำหลังเล็กๆ พอได้อยู่ ต่อติดถนนใหญ่ข้างหน้านะครับ ส่วนตัวสวนก็จะยาวเข้ามานะฮะ ก็คือ จุดประสงค์ก็คือ มันเป็นความชอบนะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกคือเป็นความชอบของเรา พอเราชอบปุ๊บ เราอยากสร้างบรรยากาศให้มันแบบสวยงาม ให้มันแบบอยู่แล้วไม่มีความสุขอะไรแบบนี้ ก็เลยทำออกไอเดียไปทำสวน นะ พอมาทำสวนปุ๊บ เฮ้ย มันก็มีรายได้จริงๆนะ เหมือนเหมือนกับ เราไม่ได้คาดหวังไว้ แต่ตอนนี้หวังเริ่มหวังแล้วว่ามันมีรายได้เข้าจริงๆนะครับ เพราะว่าผมทำผมก็ทำสวนผสมผสานนะ ผมไม่ได้ทำอย่างเดียว อันนี้ เอ่อ เริ่มออกลูกดกแล้วนะครับ มะพร้าวที่ปลูกก่อนหน้านั้น ตั้งแต่ช่วงที่เข้ามาอยู่แรกๆนะครับ เข้ามาทำสวนแรกๆก็ปลูกสองสามต้น มันออกลูกดกวันนี้ก็เลยมาวางไอเดียอยากทำมะพร้าว ทำสวนมะพร้าวใช่ไหม ไอเดียมันก็เกิดไปเรื่อยๆนะครับ พอทำมะพร้าวปุ๊บ มันมีพื้นที่ว่างแบบนี้ ระหว่างมะพร้าวก็ หาไอเดียมาลงก็ลงมะละกอ มะละกอต้นสูงมันอาจจะไปบดบังแย่งแดดแย่งอาหารกับต้นมะพร้าว ก็เลยลงมะละกอต้นเตี้ย พออนาคตมัน มะพร้าวโตขึ้นเนี่ยรากเขาก็ไปไกล ใบเขาก็มาคุมหมด มะละกอก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร เราต้องย้ายมะละกอปลูกห่างไป ก็ว่ากันไป แต่ระหว่างนี้ใช้พื้นที่ให้คุ้มค่าที่สุด ก็จากมะละกอนี่แหละนะครับ ส่วนผักสวนครัวก็ยังรันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ ต้นไหนตายก็ดูแลไปปลูกใหม่ ผักสวนครัวข้อดีคือ ได้ประโยชน์ไวนะ ไม่กี่ปี ไม่กี่เดือนแล้วก็ได้ประโยชน์แล้ว แต่มันก็ตายไว มันมีข้อดีข้อเสียนะ แต่ละอย่าง ส่วน เอ่อ ปลาก็ได้ประโยชน์นะฮะ ได้ดูได้ชมนะ ได้กินเป็นอาหารไปเรื่อยๆนะ ก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง ได้ประโยชน์หลายทางนะ เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมาดูปลาวันนี้ วันนี้อากาศดีนะครับ มีลม โอเคนะครับ มันก็สวยงามไปอย่างหนึ่ง ก็ได้ฟิล ช่วงเช้าผมก็เดินมาจิบกาแฟก่อนไปทำงานนะครับ จุดนี้ เห็นไหมคุณผู้ชม มันก็ได้ฟิลอีกอย่างหนึ่งนะ ได้บรรยากาศได้ฟิล คืออย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่า ถ้าเราเลือกที่จะทำงานอะไรก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเราทำแล้วเราไม่มีความสุขเนี่ยผมว่ามันอึดอัดนะ มันอึดอัด แต่ถ้าทำอะไรไปแล้ว เอ่อ มันมีความสุข เราก็อยากทำนะ เราก็อยากอยู่ เหมือนที่ผมเดินเข้าสวนเนี่ย พอเดินเข้าสวนปุ๊บเนี่ย ผมใช้เวลาอยู่กับสวนนี้ค่อนข้างนานนะ เพราะว่าอยู่แล้วมันก็โอเคนะ มันมีความสุขอะไรแบบนี้ ผมก็เลย ใช้เวลาอยู่กับสวนค่อนข้างนาน ถ้าเป็นถ้าวันไหนได้เข้าสวนนะฮะ นี่ก็รอให้สุกนะฮะ มะละกอ ปล่อยให้สุกไปเลยนะฮะ ปล่อยให้สุก เราเน้นเมล็ดอย่างเดียว แล้วก็ก็ปลูก เรียงสลับกับต้นมะพร้าวแบบนี้รอบสวนทั้งหมดเลยก็ ก็หลายร้อยต้นนะ ตอนนั้นที่มาปลูกก็ เยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างสำหรับซาเล้งใส่ปุ๋ยใส่อะไรมาดูแลต้นไม้นะครับ ก็เป็นพื้นที่ ถนนนิดๆหน่อยๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมา แนะนำมา บอกไอเดียต่างๆ อันนี้เป็นตอนที่ไปซื้อเป็นเขาบอกว่าเป็นต้นมะขามป้อมนะครับ ผมดูมันจะใช่เหรอมะขามป้อมอ่ะเดี๋ยวลอง <laughs> ผมดูมันไม่เหมือนนะฮะเอ้ารอดูก่อนว่ามันจะเป็นขามเป็นมะขามป้อมจริงไหม เออปลูกต้นเดียวนะฮะเดี๋ยวจะตัดแต่งกิ่งให้สวยกว่านี้อยู่ เอาลองดูนะไปซื้อพันธุ์มาเขาบอกมะขามป้อมไม่รู้ถูกหรือเปล่า นะฮะก็ท่านที่เข้ามาชมคลิปจบแล้วนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ ทำคลิป เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก็ อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่องนะฮะกดติดตามช่องให้ด้วย กดติดตามช่อง กดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ก็ติดตามนั่นแหละนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้อยู่เป็นเพื่อนกัน ท่านมากดไลค์มากดแชร์ให้ในโอกาสหน้า ผมก็ไปไปดู ไปชม ช่องของท่านด้วยนะ จะได้ทักทายกันเป็นเพื่อนกันนะฮะทางโซเชียลแบบนี้ตามยุคตามสมัยเนาะ ต่างฝ่ายต่างแลกเปลี่ยนกันทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ก็ได้รู้จักกันผ่านโซเชียลก็เยอะนะครับ เพราะนั้น เรามาแลกเปลี่ยนไอเดียมาแลกเปลี่ยนความรู้กันทางโซเชียลแบบนี้นะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ